สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ HONDA CIVIC นะครับ ตัวนี้ 1.7 Auto ตัวท็อปนะครับ ใครสนใจรีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ อาจจะจอดไม่นานนะครับ ราคา 99,000 บาทนะครับ สภาพสวยกริบเลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ เนียนๆ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ รีบโทรเจรจาต่อรองนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ รถมันสวย นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ถ้าใครชอบ เน้นหาไว้ใช้งาน ตัวนี้เป็นรถยอดนิยมครับ ใช้งานคล่องตัวสบายแน่นอนนะครับ 1.7 เอาเป็นว่าถ้ายังไม่มีความรู้กำลังจะชอบก็เข้าไปศึกษาความรู้ได้นะครับ ในส่วนของ Dimension Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นิยมมากๆเลยนะครับ ราคาไม่ถึงแสนไปต่อรองดูเลยนะครับ ตัวท็อป Airbag ABS นะครับ นี่สภาพถือว่างามมากๆเลย ใครชอบแนวนี้รุ่นนี้ของ Honda ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปใช้งานนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็สวยๆกริบเลยนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองครับ